สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกันกับช่องเลยไปเลย Channel เช่นเคยนะคะ ช่องเลยไปเลย Channel นะคะ ก็จะลงสูตรหวยลาวพัฒนานะคะ สูตรหวยลาวพัฒนา มีสูตรคัดพิเศษแล้วก็สูตรเม็ดเดียวนะคะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะคะ สำหรับแนวทางงวดวันที่6นะคะ แอดจะลงแนวทางงวดวันที่6เดือน266นะคะ เดี๋ยวแอดจะมาสรุปงวดวันที่3เดือน266นะคะ สูตรเม็ดเดียวแอดจะมาสรุปให้รับชมกันนะคะว่า เข้าตัวไหนหลุดตัวไหนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลย Channel นะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องเลยไปเลย Channel นะคะ และเป็นกำลังใจให้แอดได้ทำคลิปให้ พ่อแม่พี่น้องรับชมกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาสรุปงวดวันที่3นะคะ เดี๋ยวไปรับชมงวดวันที่6กันต่อเนาะ เดี๋ยวจะสรุปงวดวันที่3นะคะ งวดวันที่3งวดล่าสุดที่ผ่านมานะคะว่า สูตรเม็ดเดียวนะคะ จะเข้าตัวไหนเนาะ สูตรนี้นะคะไม่ผิดหวังเลยนะคะ เข้าทุกงวดจริงๆนะคะ เข้าทุกงวด ท่านใดที่เป็น FC ของแอดนะคะ ที่ติดตามรับชมช่องเลยไปเลยนะคะ ก็จะ เห็นเนาะว่า สูตรเม็ดเดียวนี้เข้าทุกงวด ไม่เด่นก็วิ่งรูดนะคะ ไม่เด่นก็วิ่งรูดนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาสรุปกัน งวดที่แล้วนะคะ เข้าทั้ง3ตัว 3ตัวโต๊ดนะ3ตัวโต๊ดแล้วก็ เข้าเด่นเข้าวิ่งรูดนะคะ ก็ ไม่ผิดหวังจริงเนาะสูตรเม็ดเดียวนะคะ แอดก็จะเน้นนะคะ เน้น บอกว่า วิ่งรูดเนาะ เลขที่ออกนะคะ ชุด6ตัว750 750155นะคะ750155ชุด6ตัวนะคะ ส่วน3ตัว155 2ตัวล่างนะคะ01 2ตัวบน55นะคะ ของเรานะคะ เด่น3วิ่งรูด1กับ0นะคะ เด่น3วิ่งรูด1กับ0เด่น3นี่คือหลุดนะคะ ไม่มี3เนาะ ส่วนวิ่งรูดนะคะ1กับ0นะคะ วิ่งรูด1กับ0ก็มาเข้า0 1ล่างนะคะ เข้า0 1ล่างตรงๆนะคะ มา2ตัวเลยนะคะสำหรับ วิ่งรูดสูตรเม็ดเดียวงวดวันที่3เนาะเข้าวิ่งรูด1กับ0มาเข้า0 1ล่างตรงๆส่วน3ตัวบนนะคะหลุดไม่เข้านะคะสำหรับงวดวันที่3เนาะ3ตัวบนไอ้3ตัวตรงโต๊ดไม่เข้านะคะมาเข้าวิ่งรูดนะคะ ติดตามกันรับชมกันต่อไปนะคะสำหรับสูตรเม็ดเดียว เดี๋ยวเรามาตามต่องวดวันที่6นะคะก็จะเป็นสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวอีกนะคะ งวดวันที่6เดือน2นะคะ6เดือน2 66หวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวเด่นวิ่งรูด3ตัวตรงโต๊ดนะคะเด่นวิ่งรูด3ตัวตรงโต๊ดนะคะ สูตรเม็ดเดียวไม่ผิดหวังนะคะ เข้าทุกงวดไม่เข้าตัวเด่นก็เข้าวิ่งรูดนะคะ เด่นนะคะสำหรับแนวทางสูตรเม็ดเดียวนะคะ เด่นนะคะ เด่น5นะคะ เด่น5วิ่งรูดนะคะ เด่น5 50 51 52 53 54 55 56นะคะ57 58 59นะคะ ส่วนวิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดนะ8กับ7นะคะเด่น5วิ่งรูด8กับ7นะคะ เน้นวิ่งรูดนะคะเน้นวิ่งรูด8กับ7นะคะ งวดที่แล้ววิ่งรูดมาทั้ง2ตัวเลยนะคะเน้นวิ่งรูด8กับ7นะคะ ส่วน3ตัวนะคะมีทั้งหมด3คู่นะคะ3หางเนาะ3ตัวนะคะ5 1 3 5 3 6 6 8 9นะคะ แนวทางงวดวันที่2งวดวันที่6นะคะ6เดือน2 66นะคะหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวเด่น5วิ่งรูด8กับ8กับ7นะ เด่น5วิ่งรูด8กับ7เด่น5ก็50 51 52 53 54 55 56 57 58 59นะคะ3ตัวตรงโต๊ด513 536 689นะคะ สูตรคำนวณตัวเลขเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะแอดก็ขอย้ำเนาะเป็นเพียงแนวทางมีเข้ามีหลุด โปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ต้องขอลาก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านโชคดีทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดี เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ